LNG เนี่ยนะครับ ถ้าเราเอาเข้ามาใช้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ต่อไปค่าไฟจะขึ้นไปหน่วยละ6 บาทนะครับ รับได้ไหมครับ รับได้ใช่ไหมครับ รับได้นะครับ เอาละครับ ประชาชนรับได้ อุตสาหกรรมรับได้ไหมครับ อุตสาหกรรมรับได้ไหม ไปถามอุตสาหกรรมเขาดูว่าเขารับได้ไหม ถ้าเขารับไม่ได้ เขาต้องย้ายฐานออกจากประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ
เอาอย่างนี้
คนเราจะตกงานไหมประเทศชาติจะส่งสินค้าออกได้ไหม
คุณ เดี๋ยวฟัง นี่คุณ นี่ น้องหนู ฉันสังเกตมานานแล้วนะเวลาเราถามเนี่ยเราตั้งใจฟังเขามาก ฟังผู้ถามแต่เวลาเขาตอบเนี่ยเราไม่ค่อยตั้งใจฟังเขาตอบ มันอาจจะตอบไม่ถูกใจเราก็ต้องตั้งใจฟังโดยมารยาทไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเราเป็นผู้ที่ไม่ยอมรับฟังเหตุผลของคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นก็ควรจะฟังเขาด้วยว่าเขามีเหตุผลอะไรหลวงปู่เป็นคนตั้งประเด็นคำถามเองหลวงปู่ยังต้องนั่งตั้ง ตาฟังอยู่เลย เพราะฉะนั้น เงียบๆอยู่ในความสงบเขาถามในประเด็นที่ว่า เราพร้อมที่จะใช้ค่าไฟราคาแพงขึ้นไหม พร้อมใช่ไหมทีนี้เขาก็ถามต่อมาว่าแล้วฝ่ายอุตสาหกรรมล่ะ ถ้าเขาเกิดเห็นว่าการลงทุนในประเทศนี้มันไม่เหมาะสมมันไม่มีสิ่งเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับเขาไม่สามารถทำกำไรได้และเขาย้ายฐานลงทุนไปทำที่อื่นเนี่ยเราแคร์เขาไหม อ้าวพอเข้าใจแล้วเงียบอีหนู เชิญต่อ อ้าวทีนี้ ทีนี้ เชิญถามต่อ
ครับจะแบ่งกลุ่มนะครับ
ยังนึกคำถามไม่ออกเชิญ
ครับเชิญท่านต่อไปเชิญเลยครับ
ครับกราบเรียนหลวงปู่ครับและคณะกรรมการด้านปิโตรเลียมของประเทศไทยแล้วก็ขอพ่อแม่พี่น้องในที่นี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับกับผมพันโทรัฐเขตแจ้งจำรัดนะครับขออนุญาต ใช้สิทธิพาดพิงนิดนึงครับหลวงปู่เมื่อกี้ผมได้รับเวลา 20 นาทีแต่ผมจะกระชับเหลือแค่ 4 นาทีนะครับบนเวทีเพราะเมื่อกี้บนเวทีไม่ได้พูดครับ
ท่านผู้พันรัฐเกต
ครับ
ถามเป็นคำถามเขาเรียกว่ากระทู้ถามสด
ได้ครับ
คุณไม่มีสิทธิ์จะมาถามเลยเชิญ
ได้ครับได้ครับได้ครับ อย่างนี้นะครับ การบริหารของกระทรวงพลังงานและปตท.นะครับเป็นความบกพร่องดังนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถามให้ท่านนะครับในอดีตตอนที่ยังไม่มีการตั้งกระทรวงพลังงานนะครับประเทศไทยเราใช้น้ำมันเบนซิน95 19 บาทดีเซล14 บาทบนฐานของราคาน้ำมันดิบนะครับราคาน้ำมันดิบในประเทศไทยขณะนั้นอยู่ที่ประมาณลิตรละ20 บาทนะครับนี่คือหลักฐานของกระทรวงพลังงานนะครับเราขายน้ำมันดิบในอ่าวไทยนะลิตรละ20 บาทแต่เราใช้น้ำมันเบนซิน95 19 บาทดีเซล14 บาทเท่านั้นนะครับบนฐานข้อมูลอีกอันหนึ่งของกระทรวงพลังงานตอนนั้นเรามีบ่อน้ำมันแค่ 1,500 หลุม ปัจจุบันครับ ปัจจุบันเรามีบ่อน้ำมันถึง 6,400 นะครับ 6,458 หลุมโดยประมาณนะครับตรงนี้หลักฐานเดี๋ยวดูได้ ในขณะที่ราคาน้ำมัน นะครับราคาน้ำมันในประเทศไทยเบนซิน 95 46 บาทดีเซล 30 กว่าบาทนะครับแล้วก็บนฐานข้อมูลของ ราคา ที่แพงผิดปกตินี่คือความบกพร่องผมกำลังจะบอกว่าในอดีตนั้นเราใช้กฎหมาย
คุณรัตเขต
การจัดซื้อจัดจ้าง
คุณรัตเขต
ครับ
ถาม
เราใช้กฎหมายที่เป็นธรรม
ปัญหา ถาม
วันนี้ หน่วยงานกระทรวงพลังงานและปตท.บริหารงานบกพร่องนะครับ
คุณถามปัญหา ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ถ้า
ได้ครับถามเลยครับท่านจะนำระบบการบริหารงานเช่นในอดีตเหมือนกับตอนที่ยังไม่มีกระทรวงพลังงานมาบริหารพลังงานในประเทศไทยเพื่อให้คนไทยได้ใช้น้ำมันราคาใกล้เคียงกับมาเลเซียคือ19 บาทได้หรือไม่ครับ
เชิญ ท่านรองปลัดฤทัย
ถ้าเผื่อกลับไปในอดีตนะครับไม่มีกระทรวงพลังงานก็มีคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติก็มีผมเป็นเลขาธิการตกลงสมัยรัฐมนตรีแล้วใช่ไหมครับที่ท่านพูดเนี่ย
อ้าวเชิญ
กราบนมัสการหลวงปู่นะครับ เมื่อปี 2545 ยังไม่มีกระทรวงพลังงานตั้งเมื่อวันที่ 3 ตุลา 2545 เนี่ย ราคาน้ำมันตอนนั้นเนี่ยในตลาดโลกอยู่ที่ 35 เหรียญต่อบาร์เรล ปัจจุบันนี้ราคาน้ำมันดิบเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 95 ถึง 105 เหรียญต่อบาร์เรล น้ำมันที่มันแพงขึ้นเพราะต้นทุนน้ำมันที่นำเข้ามันสูงขึ้น นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยอย่างที่เราได้อภิปรายในภาคเช้ากองทุนน้ำมันเข้าไปพยุงราคาเชื้อเพลิงบางชนิดก็เก็บเงินเข้ากองทุนในเชื้อเพลิงบางชนิดสูงเพื่อไปชดเชยเชื้อเพลิงอีกบางชนิดก็เป็นสื่อที่ว่าน้ำมันแพงเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะกองทุนน้ำมันและภาษีสรรพสามิต สำหรับประเทศมาเลเซียเนี่ยผู้ผลิตน้ำมันเขาก็ขายน้ำมันในราคาตลาดโลกแต่รัฐบาลมาเลเซียตั้งงบประมาณแผ่นดินของมาเลเซียมาชดเชยราคาน้ำมันขายปลีกที่สถานี บริการน้ำมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหน้าโรงกลั่นของไทยกับมาเลเซียพอๆกันแต่มาเลเซียเขาตั้งงบประมาณมาชดเชยส่วนของไทยไม่มีงบประมาณมาชดเชยแล้วเรามีกองทุนเพื่อมาดูดซับน้ำมันชนิดหนึ่งเพื่อไปอุ้มผู้ใช้น้ำมันอีกชนิดหนึ่งครับ แล้วก็เรื่องของ
เชิญถามครับ
หลุมน้ำมันหลุมบ่อน้ำมัน
จำนวน
6,000 หลุม 6,000 บ่ออะไรเนี่ยนะครับ
4,000 เป็น 6,000 เนี่ย
ผมต้องอยากกราบเรียนว่า ในทางวิชาการเนี่ยเราเรียกว่าหลุมผลิต หลุมผลิตในแหล่งน้ำมันหรือแหล่งก๊าซแหล่งหนึ่งเนี่ยอาจจะมีเป็นร้อยเป็นพันหลุมก็ได้ 6,000 หลุมที่ว่าเนี่ยผมคิดว่ามัน เจาะอยู่ในที่เดิมในแหล่งเดิมประมาณ10กว่าแหล่งไม่เกิน20แหล่งเท่านั้นอย่างเช่นแหล่งน้ำมันดิบสิริกิติ์เนี่ยปัจจุบันเจาะไปแล้วเกือบ300หลุมแล้วมีหลุมที่ปิดไปแล้ว200กว่าหลุมผลิตจาก100กว่าหลุมแหล่งก๊าซบงกชในอ่าวไทยเนี่ยเจาะไปมากกว่า200หลุมนะครับก็ผลิตอยู่จากประมาณ150หลุมนะครับก็จะเป็นเรื่องที่อยากจะกราบเรียนว่าแหล่งน้ำมันแหล่งก๊าซในประเทศไทยเนี่ยธรณีวิทยาซับซ้อน ปริมาณสำรองต่อหลุมเนี่ยน้อยอายุหลุมสั้นมันถึงต้องมีหลุมเยอะมันไม่ใช่บ่อนะครับมันเรียกว่าหลุมผลิตซึ่งเจาะในแหล่งเดิมนะครับ
เชิญถามท่านต่อไป
หลวงปู่ครับขออนุญาตปรึกษาหลวงปู่จะเป็นแบ่งเป็นถามเป็นกลุ่มสัมปทาน4คนพร้อมกันเลยครับท่านสามารถตอบเวลาเดียวกันเพื่อประหยัดเวลาครับท่านแรกนะครับในกลุ่มสัมปทานครับ
ครับผมเสริมดวงเดชนะครับเป็นประธานอสมนจังหวัดราชบุรี อยากเรียนถามว่าในเรื่องของการต่อสัมปทานเนี่ยนะเราจะเดินหน้าเพื่อเริ่มการเรื่องต่ออายุสัมปทานหรือว่าการ ต่ออายุสัมปทานเนี่ยมันจะมีผลดีผลเสียอย่างไรการที่ชะลอกับการเดินหน้าต่อกับประเทศชาติและประชาชนครับขอบคุณครับ
เชิญท่านต่อไปครับในกลุ่มสัมปทานครับท่านจดคำถามไว้ได้เลยครับ
สุภจิตราทองชวีค่ะ ประเทศเราผลิตน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติแล้วคนไทยได้อะไรค่ะ
ท่านถัดไปครับในกลุ่มสัมปทานครับ
ครับชนิดเหลืองรัตนแสงนะครับ ทางรัฐได้เปิดสัมปทานมากมายให้เอกชนมาประมูลนะครับ แต่กลับบอกว่าประเทศเราไม่มีน้ำมันนะครับ ช่วยชี้แจงด้วยครับ
ท่านต่อไปครับในกลุ่มสัมปทานครับ
ผมสุวัสดิ์ครับอยากถามว่าระบบสัมปทาน กับระบบแบ่งปันผลประโยชน์ PSC เนี่ยไม่ทราบระบบไหนดีกว่ากันและอะไรเหมาะสมกับประเทศไทยมากกว่ากันบนสมมติฐานนะครับว่าการผลิตเวลานะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือผลประโยชน์ที่รัฐจะได้รับเนี่ย ไม่ทราบว่าระบบไหนที่มันดีกว่ากันนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของกรรมสิทธิ์นะครับว่ามีคนพูดกันเยอะผมก็สงสัยว่า กรรมสิทธิ์ของ พวกน้ำมันกับก๊าซเนี่ยจริงๆเป็นของประเทศใช่ไหมฮะไม่ใช่เป็นของเจ้าของที่ดินนะครับขอบคุณครับ
เชิญครับท่านต่อครับ
ครับ ขอบพระคุณสำหรับคำถามนะครับคำถามแรกเรื่องการต่ออายุสัมปทานผลดีผลเสียนะครับ สิ่งที่กระทรวงพลังงานนำเสนอเชิงนโยบายอยู่ตอนนี้ก็คือว่า มีแหล่งก๊าซธรรมชาติอยู่หลายแหล่งในอ่าวไทย ซึ่งเป็นแหล่งก๊าซที่ เป็นต้นทางให้ก๊าซธรรมชาติประมาณ70%ของก๊าซธรรมชาติที่ผลิตในประเทศเนี่ยสัมปทานจะหมดอายุโดยไม่สามารถต่อตามกฎหมายปัจจุบันได้เนี่ยในปี 2565 ถ้าแหล่งก๊าซนี้หยุดผลิตไปทั้งที่ยังมีปริมาณสำรองก๊าซเหลืออยู่พอสมควรเนี่ย เขาจะต้องหยุดพัฒนาหยุดเจาะหลุมเพราะว่าแหล่งก๊าซในอ่าวไทยเนี่ยอายุหลุมสั้นนะครับหลุมหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยอายุ 1-5 ปีเท่านั้นเพราะเราเจาะหลุมทุกวันนี้ในอ่าวไทยมากกว่า 500 หลุมต่อปีนะครับถ้าไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ล่วงหน้า 5 ปีก่อนหมดอายุเนี่ยก็คาดว่าแหล่งก๊าซเนี่ยก็จะการผลิตลดลงและปริมาณที่ลดลงประมาณ 1.1 ถึง 2 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตเนี่ยมันก็จะต้องถูกทดแทนโดยก๊าซ LNG นำเข้าซึ่งมีราคาที่แพงขึ้นจะส่งผลให้ค่าไฟฟ้าแพงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องเชิงนโยบายที่รัฐบาลควรต้องรีบตัดสินใจ สำหรับน้ำมันดิบ กับก๊าซธรรมชาติ เรามีน้อยเราผลิตแล้วเราได้อะไรนะครับ เราได้ผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับผลประโยชน์ทางตรงก็คือรายได้จากค่าภาคหลวง ผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษและภาษีเงินได้ปิโตรเลียม50%ของกำไรสุทธิธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเป็นธุรกิจเดียวนะที่เก็บภาษีในอัตราสูงขณะที่ธุรกิจอื่นเนี่ยเก็บภาษี20%แต่ผลประโยชน์ที่มากขึ้นไปกว่านั้นก็คือความมั่นคงด้านพลังงาน นะครับอย่างน้อยพลังงานที่เราพบในประเทศ เราผลิตขึ้นมาใช้เองเนี่ย เราก็ไม่ต้องสุ่มเสี่ยงกับการมีวิกฤตในตะวันออกกลางที่จะตัดเส้นทางลำเลียงน้ำมันหรือก๊าซของเรา แหล่งก๊าซอยู่ในประเทศเราก็ยังมั่นใจได้ว่าจะมีก๊าซเพื่อการผลิตไฟฟ้า แล้วน้ำก๊าซโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติเนี่ยเมื่อขายต่อจากผู้ผลิตไปสู่ปตท.ขายจากปตท.ไปสู่กฟผ.หรือปิโตรเคมีเนี่ยทุกทอดจะมีภาษีมูลค่าเพิ่ม บวก 7% ขึ้นไปตลอดอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มและทุกกระบวนการที่ต่อเนื่องออกไปก็จะเป็นกิจการอุตสาหกรรมที่มีคนทำงานอยู่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศได้ประโยชน์มากกว่ารายได้ที่เก็บทางตรงมากมายนะเป็นหลายเท่าเพราะเราได้เกิดอุตสาหกรรมใหม่เราได้มีไฟฟ้าที่ต้นทุนถูกกว่าใช้น้ำมันเตาผลิตเรามีอุตสาหกรรมปิโตรเคมีซึ่งเมื่อ 20 ปีก่อนเราไม่มี นะครับสำหรับคำถามที่ว่า สัมปทานกับ PS เปิดสัมปทานไปทำไมนะครับ ที่เพราะว่าเรามีทรัพยากรเนาะก็เพราะเรา ผลิตได้ไม่พอใช้เราจึงต้องพยายามแสวงหาทรัพยากรในประเทศให้มากขึ้นเพื่อลดการนำเข้าการเปิดให้มีการขอสิทธิสำรวจเนี่ยก็เพื่อพยายามอย่างทุกวิถีทางที่จะหาแหล่งพลังงานในประเทศดีกว่านำเข้าจากต่างประเทศสำหรับระบบสัมปทานเปรียบเทียบกับระบบ PSC เนี่ยผมได้กราบเรียนไปในคำถามแรกแล้วนะครับอยู่ที่การออกแบบไส้ในเราจะเป็นระบบสัมปทานที่เก็บภาษีแพงๆก็ได้ แล้วระบบสัมปทานเนี่ยอยากจะเรียนว่ากรรมสิทธิ์ยังเป็นของรัฐตลอดเวลาพรบปิโตรเลียมมาตรา 23 เขียนไว้ชัดเจนปิโตรเลียมเป็นของรัฐส่วนท่านที่ถามบอกว่า จะให้กรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินหรือเปล่าเราก็จะไปทำแบบในสหรัฐอเมริกาซึ่งมี Mineral Rights สิทธิ ในแร่ใต้ที่ดินของตนเองซึ่งมีประเทศเดียวที่ทำนะประเทศอื่นเนี่ยปิโตรเลียมเป็นของรัฐทั้งสิ้นนะครับ
ท่านปลัดฉันสงสัยนิดนึงนะ ฉันสงสัยว่าไอ้ คุณไปยกไอ้ผลพลอยได้ในเรื่องการรับสัมปทานคือบริษัทที่รับสัมปทานเขาถามว่าต้องมีการแบ่งปันผลประโยชน์ดีหรือว่าเก็บภาษีดีเนี่ยนะ แล้วคุณไปยกเอาผลพลอยได้ที่ประชาชนได้จากการเข้าไปทำงานขายแรงงานการพัฒนาปิโตรเคมี แล้ว ได้เงินภาษีเข้ามาสู่รัฐทำไมคุณไม่ยกเอาประโยชน์ที่ได้ตรงๆจากการให้สัมปทานแทนที่จะเอาผลพลอยได้มาเป็นตัวกำหนด
ครับ เมื่อกี้ ครับขอภาพเมื่อกี้ที่อยู่ในจอนะครับ ภาพตาราง ครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขย้อนหลัง 7 ปีนะครับที่เราเก็บได้ตามพระราชบัญญัติปิโตรเลียมเพียงอย่างเดียวจากการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ในประเทศไทยนะครับในปี 2556 ที่ผ่านมาเนี่ยก็เก็บได้ 200,000 กับ 3,000 ล้านบาทและอย่างที่ผมบอกรายได้นี้ยังไม่รวมภาษี
คือถ้าเขาถามเขาถามว่าแล้วระบบแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ยมันจะได้มากกว่านี้ไหม
ครับ
ถ้าจะมีการแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ยมันจะได้มากกว่าที่เก็บอย่างนี้ไหม
ก็อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับว่าอยู่ที่การออกแบบ ระบบ PSC ที่เก็บต่ำกว่าระบบ Thailand 3 ก็มีอยู่ ปัจจุบันในพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียก็ใช้ระบบ PSC แต่เก็บสุทธิแล้วน้อยกว่าระบบ Thailand 3 ระบบ PSC จะออกแบบให้เก็บแพงขึ้นก็ได้ แต่ถ้าศักยภาพปิโตรเลียมเราไม่มี เราเปิดให้ขอสัมปทานมาแล้ว 20 ครั้ง และเอาพื้นที่ที่คนหาไม่เจอเนี่ยมาเปิดสัมปทานใหม่ ถ้าเราเก็บภาษีแพงขึ้น เราก็จะได้แต่อัตราภาษีในกระดาษนะครับ เพราะเรายังไม่มีคนมาเสียภาษีให้
แล้วถ้ามันเจอแล้วล่ะถ้าเจอแล้วแล้วมาตกลงกันว่าจะแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ยจะทำได้ไหมส่วนผลพลอยได้ที่คนจะไปขายแรงงานได้จากการทำพัฒนาอุตสาหกรรมนั่นก็ไม่ต้องมาว่ากันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาขายแรงงานแล้วได้มาทำไมเราไม่เอาตรงๆที่ได้ตรงๆจากรัฐขายสัมปทานหรือให้สัมปทานล่ะ
ครับ คือระบบกติกาการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ไม่ว่าจะเป็นระบบสัมปทานหรือ PSC เนี่ย ผู้ลงทุน ภาคเอกชนเป็นผู้รับความเสี่ยงแต่ผู้เดียวรัฐไม่ได้ออกอะไรเลย
แล้วเราทำไมต้องไปแคร์เขาขนาดนั้น
ครับ ครับทีนี้มันต้องมีกติกา มันต้องมีกติกาตั้งแต่ต้นนะครับ
คือคุณ
เพราะว่าถ้าเราไม่มีกติกาว่าถ้าพบแล้วจะแบ่งเท่าไหร่รอให้เขาพบก่อนแล้วมาตั้งกติกาเนี่ยจะไม่มีใครมาสำรวจครับ
ก็ไม่เป็นไรก็พบแล้วก็คือถ้าพบแล้วแบ่งหรือว่าแบ่งก่อนพบ
ไม่ใช่ท่านนั้นก็คือหลวงปู่กำลังจะฉีกสัญญาเดิมหมดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ฉันกำลังจะถามความเห็นของ
สำหรับในอนาคตหรือว่า
ท่านปลัดในฐานะเป็นข้าราชการของรัฐเนี่ยในมุมมองของท่านปลัดเนี่ยทำไมไม่บริหารทรัพย์สินของรัฐให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยตรง
เดี๋ยวเราขอถามหลวงปู่หมายถึงไอ้สิ่งที่มีการค้นพบแล้วในขณะนี้ใช่ไหมครับหรือว่าสิ่งที่กำลังดำเนินการ
สิ่งที่ค้นพบแล้วก็ดีและสิ่งที่กำลังจะค้นพบต่อไปก็ดีหรือว่ายังไม่พบก็ดีเนี่ยถ้าตั้งกติกาว่าทุกสัมปทานแบ่งปันผลประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมฉันถามฝ่ายรัฐเนี่ยในฐานะที่ท่านกำกับดูแลกระทรวงพลังงาน
สัมปทานที่ให้ไปแล้ว มีการผลิตแล้วมันมีข้อตกลงไปแล้ว
อันนั้น
ถ้าเผื่อ
คุณ ให้ฝ่ายราชการเขาตอบคุณจะเป็นผู้ได้ประโยชน์ตรงนี้โดยตรง อ้าว นี่อุตส่าห์ถามให้แล้วยังทำอย่างนี้
ไม่ผมกำลังจะ ไม่ใช่ครับผมกำลังต้องการความชัดเจนของคำถามของหลวงปู่ในฐานะหัวหน้าทีม
เข้าใจ
ว่าหลวงปู่กำลังจะให้ดร
คุณฉันไม่ใช่หัวหน้าทีมคุณไม่ใช่หัวหน้าทีมฝ่าย
ไม่ใช่ ไปทางนี้ทางด้านนี้ผมกำลังอยากจะรู้ว่าหลวงปู่กำลังจะให้ดร วิจิตรไปฉีกสัญญาทิ้งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ต้องการให้ฝ่ายรัฐเนี่ยได้ชี้แจงว่าเมื่อฐานะคุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะต้องบริหารผลประโยชน์ของรัฐและของแผ่นดินเพื่อประโยชน์สูงสุดล่ะ แล้วทำไมเราต้องไป take care ดูแลฝ่ายผู้ได้รับสัมปทานอย่างเหลือกล้ำเหลือกลืนถึงขนาดกลัวว่าเขาจะย้ายฐานหนีหรืออะไรทั้งที่เราก็สามารถตั้งกติกาได้นี่ว่าใครก็ตามที่มารับสัมปทานจากรัฐในเรื่องปิโตรเลียม หรือว่าฟอสซิลก็ตามจะต้องแบ่งปันผลประโยชน์50 60 60 40อะไรก็ว่าไป
ครับ
ถ้าตั้งอย่างนี้เลยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่จะมาทวงถามกันว่าผลประโยชน์จะตกถึงชาติน้อยเกินไปหรือเปล่าในฐานะที่คุณกำกับดูแลกระทรวงพลังงานเชิญ
ครับ เราก็ทำอยู่นะครับในฐานะข้าราชการเรามีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามนโยบายและก็ตามกฎหมายที่มีอยู่ ที่หลวงปู่ได้กรุณา พูดถึงแนะนำเนี่ยกติกามีอยู่แล้วในกฎหมายและได้มีการทบทวนอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดกฎหมายปิโตรเลียมก็ได้มีการทบทวนในปี 50 เราก็มีกติกานะครับอย่างที่ผมกราบเรียนเรามีการเก็บค่าภาคหลวงแบบขั้นบันได เรามีเก็บการเก็บภาษี50%ของกำไรสุทธิแล้วมีการเก็บผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษในกรณีที่เขาพบแหล่งใหญ่และน้ำมันแพงเนี่ยก็จะเก็บก้าวหน้าในลักษณะของ windfall profit tax แต่กติกาผมต้องเรียนย้ำว่ามันต้องชัดเจนก่อนที่เขาจะสำรวจไม่ใช่สำรวจเจอแล้วก็เอากติกามาใส่เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะไม่มีคนมาสำรวจครับ
ก็นี่ไงฉันถึงได้ถามว่าในฐานะที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐกำกับดูแลผลประโยชน์ของรัฐเนี่ยเป็นไปได้ไหมเนี่ยฉันมีข้อเสนอไว้ว่าให้เพิ่มเติมมีการทบทวนระเบียบปฏิบัติและข้อกฎหมายการให้สัมปทานทุก10 ปีเพื่อประโยชน์สูงสุดของแผ่นดินเนี่ย
ครับในการที่เราจะ การเปิดให้ขอสัมปทานครั้งสุดท้ายเนี่ยเปิดเมื่อปี 50 7 ปีมาแล้วนะครับและ 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
มันแก้ไม่ได้แล้วใช่ไหมอ่ะเพราะว่าเราเซ็นสัญญาเข้าไปแล้ว
เรา ไม่ได้ครับ 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ย รอบนั้นรอบที่ 20 เราให้ไป 28 แปลง
แล้วรอบต่อไปอ่ะ
เขาคื นมาแล้วเพราะหาไม่พบเนี่ย18 แปลงหรือถูกเพิกถอนไป 10 แปลงที่เหลือยังสำรวจอยู่เนี่ยเจอเพียง 0.05 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตแต่เราใช้ปีละ 1.7 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความจำเป็นที่เราต้องเร่งหาส่วนการจะเปิดรอบใหม่จะทบทวนกติกา เราก็กำลังนำเสนอรัฐมนตรีว่าในกรอบของสัมปทานปิโตรเลียมที่มีอยู่เราจะให้มีการร่วมทุนโดยบริษัทไทยได้มากขึ้นเราจะให้เขาจ่ายโบนัสเพิ่มเติมจากสิ่งที่ผมบอกคือค่าภาคหลวงภาษีและผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษให้มากขึ้นได้ไหม
แก่ใคร
แก่รัฐครับ
นึกว่าแก่พนักงาน
ไม่ใช่ครับแก่รัฐ รายได้ที่ผมพูดในจอเนี่ยเข้ากระทรวงการคลังหมดครับ
โอเคขอบคุณมากเอาต่อไปไม่มีคำถามแล้วยังมีอยู่แต่
ต่อไป พลังงานสำรองสองท่านครับเชิญครับ
มีเวลาอีกประมาณ7 นาทีเชิญ7 นาทีนี่ทั้งถามทั้งตอบนะเชิญ
ครับผมอยากจะต่อเรื่องกรรมสิทธิ์ปิโตรเลียมนิดหนึ่งนะครับที่ท่านอธิบดีพูด ต้องกราบเรียนว่าท่านพูดเนี่ยยังขาดไปมาตราหนึ่ง ท่านพูดว่ามาตรา 23 ปิโตรเลียมเป็นของรัฐ แต่ท่านไม่ได้พูดมาตรา 56 ที่บอกว่าผู้รับสัมปทานมีสิทธิ์ขายและจำหน่ายปิโตรเลียมที่ผู้รับสัมปทานผลิตได้ ถ้าเขาเอาไปขายได้มันก็เป็นของเขาแล้วครับไม่ใช่ของชาติครับ ตรงนี้นะครับ
สรุปแล้วคุณจะถามอะไรอ๋อ
สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่ากรรมสิทธิ์ปิโตรเลียมเนี่ย หลังจากให้สัมปทานของเขาขุดได้แล้วเป็นของเอกชนใช่ไหม นะครับนี่คือคำถามที่หนึ่ง
ใครจะตอบเชิญ เชิญ ผู้ตอบนะ
ก็ในระบบ Production Sharing Contract เนี่ย ที่ผมก็เคยไปทำงานมาเขาก็ไปมีสิทธิ์ขายเหมือนกันนะครับ
เปล่าครับ ผมถามว่าระบบสัมปทานเนี่ยกรรมสิทธิ์ที่ขุดได้เป็นของเอกชนใช่ไหมครับเอาแค่นี้ก่อน
ก็เป็นไปตามมาตรา 56 ที่ท่านอ่านนะครับ
ก็สรุปว่าเป็นของเอกชนนะครับเอกชนขายได้
ผมไม่สรุปอย่างนั้นนะครับท่านอยากจะสรุปก็สรุปไป
นะครับ
เป็นไปตามมาตรา 56 ที่ท่านอ่านนะครับ
สรุปว่าดังนั้นประชาชนก็ต้องตีความว่าคำว่าให้สัมปทานนั้นก็คือการยกกรรมสิทธิ์ปิโตรเลียมของชาติให้เอกชนเมื่อผลิตได้นั่นเอง
ท่านตั้งสมมติฐานว่าคนได้สัมปทานเนี่ย
ก็ให้นะ
สำรวจเจอทุกแห่ง
เปล่า
คนที่ผลิตเนี่ยเบื้องหลังของคนที่ผลิตเนี่ยอีก
ครับ ผมไม่ ได้
80% ไม่เจอพับเสื่อกลับไป
ผมไม่ได้พูดตรงนั้นผมไม่ได้ถามผมถามว่าผลิตได้แล้วเขาขายได้
ถ้าท่านไม่อยากยกให้เอกชนเราก็ไม่ต้องมีระบบสัมปทานจริงๆเขาไม่ต้องมีระบบประทานบัตรเหมืองแร่ท่านจะทำเหมืองหินปูนเพื่อไปทำถนนเขายังต้องให้สัมปทานประทานบัตรเลยครับ
ก็ กราบเรียนว่าผมไม่ได้ถามนะครับผมถามเรื่องว่าระบบสัมปทานเป็นการ
ท่านต้องการถามว่ายังไงครับต้องการให้เปลี่ยนเป็นระบบ PSC ใช่ไหมครับ
คือผมถาม
ก็บอกมาตรงๆสิว่าดียังไงผมถามท่านกลับไปว่าระบบ
มิ
PSC ดีกว่าระบบสัมปทานยังไงช่วยบอกมาหน่อยครับ
จริงๆผมมาถามท่านท่านถามผมงั้นผมจะตอบครับ
เดี๋ยว บอกก่อน คุณถามเขาว่าทบทวนคำถามใหม่
กรรมสิทธิ์ปิโตรเลียมเมื่อมันขุดขึ้นมาแล้วเอกชนเอาไปขายเนี่ยมันหมายความว่ากรรมสิทธิ์เป็นของเอกชนใช่หรือไม่
เอาแค่นี้พอเชิญอ้าวตอบ
ก็ปิโตรเลียมถ้าเขาเอาไปขายรายได้เป็นของเขาแต่เขาก็ต้องเสียแบ่งผลประโยชน์ให้รัฐตามกติกาที่กฎหมายกำหนดนะครับ ก็เป็นแบบนี้ทุกธุรกิจนะครับ
สรุปว่ากรรมสิทธิ์เป็นของเอกชนนะฮะคำตอบนะครับ
ในส่วนน้ำมันที่เขาขายครับ
กรรมสิทธิ์ในน้ำมันนั่นแหละครับมันไม่ใช่ของรัฐซะแล้ว
ครับ แล้วกฎหมายปิโตรเลียมก็มี มาตรา 82 ที่สามารถที่รัฐจะเรียกส่วนแบ่งค่าภาคหลวงรัฐเป็นปิโตรเลียมก็ได้ถ้ารัฐอยากจะไปขายเอง
แล้วเคยเรียกไหมครับ
เพราะเป็นก๊าซธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ครับก๊าซธรรมชาติมันต้องขายร่วมกันในท่อผมอยู่ในระบบ PSC ที่ JDA มาแม้แต่น้ำมันบางทีก็ขายร่วมกันก๊าซที่ต้องขายร่วมกันอยู่แล้ว มันต่างกันยังไงครับว่าเขาขายน้ำมันแล้วเสียค่าภาคหลวงถ้าเราจะเก็บค่าภาคหลวงก็ 50% ภาษี 80% เนี่ย มันก็ได้ประโยชน์เข้ารัฐเหมือนกัน
คำตอบของท่าน
ท่านต้องการให้ตั้งองค์กรใหม่เพื่อมาบริหารจัดการน้ำมันส่วนนี้หรือยังไงครับ
คำตอบ อย่าเพิ่งไปไกลสิครับอย่าเพิ่งไปไกลคำตอบของท่านชี้ให้เห็นว่า ไม่ว่าจะได้เป็นน้ำมันหรือได้เป็นภาษีมันเหมือนกันถูกต้องไหมครับคำตอบท่านว่าอย่างนั้นดังนั้นท่านเปลี่ยนเป็นแบบระบบแบ่งปันผลผลิตซึ่งประเทศได้กรรมสิทธิ์ในปิโตรเลียมทั้งก๊าซและน้ำมันเนี่ยซึ่งเราก็ใช้ไม่พออยู่แล้วก็ควรเอามาเป็นของเราอย่างนั้นจะไม่ดีกว่าหรือครับ
คือระบบแบ่งปันผลผลิตเนี่ยนะครับ ที่ได้ ดร.ครุจิตได้พูดไปแล้วเนี่ย ไอ้ที่พูดกันมาเป็นวาทกรรมเนี่ยไม่มีรายละเอียดเลยนะว่าเป็นยังไงในขณะที่ระบบสัมปทานที่ใช้อยู่
เอาอีกแล้ว
จะอยากฟังหรืออยากจะโผล่ถ้าโผล่ตอบก็เชิญได้
กราบเรียนท่านปิยสวัสดิ์ครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับมันไม่ใช่วาทกรรมแต่งานของ
เดี๋ยว
World Bank เขาก็ทำวิจัยมาทุกอย่างเนี่ยมันมีเอกสารหลักฐานหมดท่านอย่าพยายามกล่าวหาภาคประชาชนนะครับว่าเป็นวาทกรรมเป็นเรื่องไม่ถูกต้องครับ
ไม่ใช่
เอา สรุปแล้วประเด็นที่เขาถามคุณ
เขายังไม่ให้โอกาสตอบเพราะพอจะตอบแล้วเขาก็ตบมือโห่ฮาและเขาก็ถามสอดนะครับ
เชิญ เอาเชิญ
ไม่ได้ครับเสียงต้องเงียบก่อนผมตกลงกติกากับหลวงปู่แล้ว
เอาว่าเลย
ว่ามาก็คือว่าระบบแบ่งปันผลผลิตที่ว่าเนี่ย รายละเอียดไส้ในไม่เคยเห็นว่าเป็นอย่างไรมันไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ในขณะที่ระบบสัมปทานที่ใช้อยู่ในขณะนี้เนี่ยมันมีกติกากฎเกณฑ์ชัดเจนรัฐบาลได้เงินจากภาษีเงินได้ปิโตรเลียมได้จากค่าภาคหลวงได้จากผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษทีนี้ในเมื่อท่านหยิบยกเรื่อง ผลประโยชน์ตอบแทน ให้เรื่องระบบสัมปทานเทียบกับ PSC แล้วเนี่ยถามมาแล้วเนี่ย เราต้องขอตอบนะผมคิดว่าเดี๋ยวประชาชนจะเข้าใจผิดจะต้องขอให้เราต้อง คุณเทวินตอบแล้วก็ขอเปลี่ยนแล้วคุณพิจิตรบอกว่าจะขอพักสักนิดหนึ่งให้คุณเทวินช่วยตอบให้ชัดเจนก็ต้องขอยาวหน่อยในเมื่อหยิบยกคำถามขึ้นมาแล้วเนี่ยขอตอบให้มันชัดเจนไปเลยว่าระบบ สัมปทานเทียบกับแบ่งปันผลผลิตเป็นอย่างไร
เชิญ
ครับกราบนมัสการท่านหลวงปู่พุทธอิสระครับ
เป็นคำถามและคำตอบสุดท้ายนะเพราะหมดเวลาแล้วเอาเชิญ
กับบริษัทปตท.สผ.ก็ไปทำธุรกิจอยู่ทั้งในประเทศไทยนะครับที่เป็นระบบสัมปทาน ไป ลงทุนในต่างประเทศนะครับทั้งพม่าทั้งประเทศอื่นๆที่ก็มีทั้งสัมปทานและมีทั้ง production sharing contract หรือว่าสัญญาแบ่งปันผลผลิตนะครับ ในพื้นที่ที่เราไปลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ตามผู้ลงทุนก็คือผู้รับสัมปทานเนี่ยจะเป็นคนขายปิโตรเลียม นะครับระบบ PSC ก็ขายเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างแหล่งก๊าซในพม่าที่วันนี้ก็ส่งมาประเทศไทยส่วนหนึ่งใช้ในประเทศพม่าส่วนหนึ่งนะครับก็จะขายร่วมกันกับผู้รับสัมปทานทั้งหมดนะครับทั้งส่วนที่เป็นของภาครัฐ ร่วมลงทุนด้วยและส่วนที่เป็นของภาครัฐที่จะเก็บในฐานะผลผลิตที่แบ่งปันไปนะครับก็จะขายร่วมกันนะครับก็ส่งมาทางท่อมาเมืองไทยส่งเข้าท่อไปที่พม่านะครับคราวนี้ประเด็นของคุณกรณ์ก็คือว่าไอ้กรรมสิทธิ์มันอยู่ที่ไหน เราก็นั่งฟังดูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้คำว่ากรรมสิทธิ์ความหมายมันคืออะไรนะครับแต่ว่าถ้ากรรมสิทธิ์ความหมายคือประโยชน์กลับไปที่ใครนะครับประโยชน์นั้นก็จะกลับไปแบ่งปันระหว่างผู้รับสัมปทานและผู้รับและผู้เจ้าของประเทศนะครับก็คือรัฐบาลเนี่ยตามเงื่อนไขที่กำหนดอยู่ในสัญญานั้นไม่ว่าจะเป็นสัมปทานหรือ PSC ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่ากรรมสิทธิ์ก็คือ ส่วนแบ่งของประโยชน์ที่ได้ก็จะมีทั้งสองทางนะครับเพราะว่าการลงทุนเนี่ย คนที่เข้ามาลงทุนเนี่ยเขามีความเสี่ยงตอนแรกเขาต้องลงเงินไปตอนแรกเขาก็คงต้อง มองถึงผลตอบแทนที่เหมาะสมนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยมีกราฟแผ่นหนึ่งที่แสดงขึ้นมาให้เห็นการออกแบบการแบ่งปันประโยชน์ระหว่างภาครัฐ กับศักยภาพนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งช่วยให้เราสบายใจสักนิดหนึ่งนะครับเวลา